สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนานา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาลองกู้ลอบกันอีกนะครับว่า วันนี้บรรยากาศ ค่อนข้างที่จะโปร่งใสแบบนี้จะมีปลาหรือเปล่าลอบที่ผมวางไว้นะครับ ก็คลิปที่แล้วที่ผมวางให้ดูแล้วก็ผมมากู้ก็ วันนั้นก็หมานพอสมควรแต่วันนี้ผมทิ้งไว้สองวันเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่า คลิปนี้จะเป็นยังไงบ้างไปครับ รอผมอยู่นู่นเลยด้านนู่นไปครับ วันนี้มีน้ำท่วมนิดหน่อยนะครับ ท่วมรอบขึ้นมาประมาณ สองนิ้วได้ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้จะหมานหรือเปล่า ท่วมเลยนะครับวันนั้นเรามาน้ำยังไม่ท่วมแต่วันนี้ท่วม โอ้ยหมานอีกแล้วนะครับสุดยอด มา เห็นหนวดไหมครับ นู่น หนวดขาวๆเต็มเลย โอ้ย สุดยอดเลยนะครับ รอบอันนี้นะครับตั้งแต่คลิปที่แล้วที่ผมวางมาผมไม่ได้ใส่เหยื่อนะครับ นี่โอ้โห ดูครับ มีแต่หนวดเต็มเลย <laughs> โอ้ยหมานจริงๆ ครับ เห็นมีแต่หนวดให้ไฟเลยนะครับดู นี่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  โอ้ย สุดจัดประหลัดบอกอีกแล้วนะครับลูกนี้ นี่ครับหมายที่ผมดัก ป่าหญ้าสองข้างข้างนี้ข้างนี้ แต่ตรงนี้ก็เป็นร่องนะครับแล้วก็มีทาง ที่ปลาจะเข้ามา เข้ามาจากทางนี้นะครับ แล้วก็ดิ่งตรงมานี่ และข้างนี้ก็เป็นช่องเปิดอยู่ โอเคครับมาเดี๋ยวเรามายกกันดีกว่า มาครับ ว้าวนี่ครับ โอ้โห ปลากดนะครับ โอ้ยปลากดปลากระสงปลานิล สุดยอดอีกแล้วครับ <laughs> โอ้โหลูกเดียว <laughs> สุดยอดเลย มีปลากดปลากระสงปลานิลนะครับ มาเดี๋ยวเรามา โอ้โห ลูกเดียวนะครับรู้เรื่องเลยพี่ <laughs> สุดยอดมีปลากดกี่ตัวครับสองสี่หก แปดสิบตัวนะครับแล้วก็ปลากระสงสองตัว แล้วก็ ปลานิล แล้วก็ปลาตะกับนะครับนี่ชุดนี้ปล่อยคืนไปก่อน อืม โอ้มีปลาตะกับนาเกี่ยวเบ็ดนะครับแบบนี้ นี่ครับ ไซส์นี้เดี๋ยวผมจะเอาไป พอทำกับข้าวได้นะครับปลานิล ก็ถือว่าไม่เล็กเกิน ไซส์อยู่ที่ สี่นิ้ว ไปครับเดี๋ยวเราไปดูหลังต่อไป มาครับเดี๋ยวมาดูหลังที่สองกัน หลังนี้จะหมานอีกหรือเปล่ามาดูกันครับ ชุดนี้ทิ้งไว้สองวันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ติดอะไรเอ่ย อ้าว มีครับมี นู่น ปลาช่อนนะครับ กับปลาตะกับ มีตัวอยู่ครับ โอ้โห จับอีกแล้ว โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปดูหลังต่อไปเลย โอ้โหหลังที่สองก็หมาน มาครับเดี๋ยวลองมาดูลูกนี้กัน มีหรือเปล่า หลังที่สามนะครับ โอ้มีดิน อ้าว มีครับนี่ มีมีมี ปลาช่อนหนึ่งตัวกับปลาตะกับนะครับ นี่ นี่ครับปลาตะกับ และนี่ครับปลาช่อน ไปครับเดี๋ยวเราไปดูหลังต่อไปเลย โอ้หลังที่สามก็ยังหมานใช้ได้อยู่นะครับ ก็ยังไม่พลาด ไป มาครับเดี๋ยวมาดูลูกนี้กัน โอ้โห โอ้ มีแต่ปลานี่นะครับ ปลาซ่า นี่ครับ ก็เอาได้นะครับปลาซ่า ครับผมเดี๋ยวเราไปดูลูกสุดท้ายกันดีฝ่าว่าจะหมานหรือเปล่าไปครับ ครับ มีอะไรหรือเปล่า โอ้โห มีปลานิลอยู่ตัวเดียวนะครับลูกนี้ ไม่หมานวันนี้วันนี้ไม่หมานครับ นี่ครับใช้ได้อยู่ โอเคครับมาเดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่า อืม ก็วันนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยจะหมานเท่าไหร่นะครับหมานแค่ลูกแรกลูกเดียวแต่ก็ได้กับข้าวครับดู นี่ครับ ก็วันนี้นะครับได้ปลาช่อนสองตัว แล้วก็ ปลากด แล้วที่เหลือก็เป็นปลาเล็กๆก็ พอได้กับข้าวนะครับ นี่ ถือว่าใช้ได้อยู่ ถือว่ายังไม่ฟาว โอเคครับแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ